โอเค ทุกคนมาดูข้อนี้กัน ข้อนี้คือข้อ A1-021 โจทย์เขาบอกว่า ข้อนี้ให้เขียนโปรแกรมหาปีอธิกสุรทิน โดยพี่ขอเรียกว่าปี leap year ซึ่งปี leap year เนี้ยคือปีที่มี สามร้อยหกสิบหก วัน ถึงจะเรียกว่าเป็นปีอธิกสุรทิน และเขาก็บอกเงื่อนไขมาว่า ปี leap year เนี่ยจะหารด้วย สี่ ลงตัว ซึ่ง สี่ ลงตัวที่ว่าคือคศนะ ตรงนี้ ยกเว้นว่าจะไม่เป็นปี leap year ก็ต่อเมื่อหารด้วย ร้อย ลงตัว พี่ขอใช้เป็นสีส้ม อันนี้คือไม่ใช่ปี leap year แต่จะถือว่าเป็นปี leap year หากหารด้วย สี่ร้อย ลง แต่เขาบอกว่า และไม่มีข้อยกเว้นใดๆ สำหรับก่อนที่ปฏิทินเกรโกเรียนจะถูกนำมาใช้ในวันนี้ ซึ่งเขาบอกว่าปี หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย คศ หนึ่งพันห้าร้อย เป็นปี leap year แล้วเราจะสังเกตเห็นว่า สี่ร้อย เนี่ย จริงๆ แล้วอ่ะ มันหารด้วย ร้อย ลงตัว แต่ว่าการหารร้อยลงตัวเขาบอกว่ามันควรที่จะไม่เป็น แต่ว่าเงื่อนไขเขาบอกให้เป็น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้อง handle ด้วย ต่อมา พันห้าร้อย เนี่ย ก็เป็นปีที่หารด้วยร้อยลงตัวเช่นกัน มันก็ควรจะไม่เป็น แต่ว่าตามปฏิทินเนี่ยเขาบังคับว่าต้องเป็น ทีนี้เขาให้เขียนโปรแกรมคำนวณว่าปีที่ใส่เข้ามาเป็นปี leap year หรือไม่ ถ้าสมมติว่าเป็นก็จะตอบ yes ถ้าไม่เป็นก็จะตอบ no อ่ะ พี่ขอเขียนเงื่อนไขปีที่เป็นก่อน จากโจทย์เนี่ยพี่ก็ขีดสีแดงไว้แล้วว่าเงื่อนไขอะไรบ้างที่เป็น ก็จะมีหาร สี่ ลง มีหาร สี่ร้อย ลง และก็มีปี หนึ่งพันห้าร้อย ในส่วนของที่ไม่ใช่ อ่ะ no leap year ก็จะมีปีที่หารด้วย ร้อย ลงตัว ซึ่งพอเรารู้แล้วว่าโจทย์ให้เงื่อนไขอะไรมา เราก็ลองไปเขียนโค้ดกัน อ่ะ อันดับแรกโค้ดของพี่ก็คือ พี่จะรับค่า x เข้ามา ก็คือค่าของปี พอรับเสร็จพี่ตั้งเงื่อนไขขึ้นมา สาม อัน โดยที่เงื่อนไขแรกอ่ะพี่จะ handle ไว้ตัวที่ใหญ่ที่สุด ก็คือหาร สี่ร้อย ลง แล้วก็เป็นปี พันห้าร้อย คั่นด้วยเครื่องหมายหรือ ถ้าเป็นจริงอย่างใดอย่างหนึ่งก็จะเป็นจริง ต่อมาเงื่อนไขต่อมาพี่ให้ใช้หาร สี่ ลง แต่ว่าต้องหาร ร้อย ไม่ลงตัว ก็จะเป็นปี leap year อ่ะ เป็น สอง เงื่อนไขนี้ พอทำเสร็จแล้วเนี่ย พี่ให้เงื่อนไขที่เหลือที่ไม่ใช่เนี่ย ออกเป็น no หมดเลย ก็คือไม่ใช่ปี leap year สำหรับข้อนี้ก็จะประมาณประมาณนี้